ถึง 5 นาทีเลยสอ ถึง 5 นาทีแล้วสอ อารมณ์หนาตึ๊บเลย โอ้มดกับกัด อารมณ์หนาตุ๊บเลยสอ ยังไม่ถึง 5 นาทีเลย ยังไม่ถึง 5 นาทีเลยนะสอ3 นาทีสอ3 นาที นี่ยังไงเนี่ย หมายสัมปทานสอ ซอยลงนุ่น หมายสัมปทานเจ้าซันเก่าสอ ซอยลงนุ่นซอยลงนุ่น นกตัวนี้ตามมาแต่ปีที่แล้วนะสอ ซอยลงนุ่นซอยลงนุ่น เกือบจะถึงซอยร้านค้านะสอ ซอยลงนุ่นซอยลงนุ่น ตามมาแต่ปีที่แล้วสอ เอาเจ้าซัน มาจับมันไม่ลงเจ้าซัน ซอยลงนุ่นสอ วันนี้วันที่26 25วันที่25สอ25 มกราคม 767เอาปังมาล่อเลยเต็มข้อเลยสอ สอดูที่สอเต็มข้อเลยยังไม่ทำอะไรเลยสอ ปังเห็นปังเฮียก ปังเรียกปัง หนุนคำสองคำลงเลยสอ นกตัวนี้ ผมเห็นแต่ปีที่แล้วแล้วสอ สุดยอดของนกสอนกตัวนี้ เอาเจ้าซันมาจับไม่ลงซอยสัมปทานเจ้าซันปีที่แล้ว เนี่ยสอขาอย่างสวยเลยสอ ตัวอย่างสวยสอ ไม่เกินความพยายามสอ ปีที่สองเอาปังมาจับเสร็จเลยสอ คารมแน่นตึก นกตัวนี้มันร้ายสอ แต่ปีที่แล้วแล้วผมได้ยินแต่ปีที่แล้วแล้ว โอเคนะสอ นี่ประมาณบ่ายโมงครึ่ง จะไปต่อ ซอยสัมปทานนี่แหละ ซอยสัมปทานเจ้าซัน ปลดกันสอปลดกัน ฝนก็ตกสอ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเจ้าปัง เอสอปลดแล้วเอา ปังเร็ว เร็ว มา ไม่ห้องลูกไม่ห้องลูก เอาเร็วเอามาเร็ว เอามา ยังไม่ออกกำลังกายอะไรเลยมึงอะ มาเร็ว เอาไปต่อสอไปต่อ โอเคนะสอ